ตอนนี้เราอยู่ที่ดอยหลวงเชียงดาวเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาคาเฟ่นะ แบบบรรยากาศวิวท้องนา ชื่อว่าดอยหลวงเครฟิชนะครับ วันนี้เราได้รถคันใหม่มา นี่เป็นรถใหญ่นะ วันนี้ก็จะขับพุ่งๆเลย <laughs> สนุกมาก ขับแบบ ฟินมากไปเดี๋ยวไปเดินดูด้านใน อันนี้เขาเปิดทุกวันนะ เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น แล้วก็ปิดทุกวันจันทร์นะครับ เดี๋ยวไปเดินดูบรรยากาศว่าเป็นอย่างไรบ้าง อู้ เป็นแบบ ธรรมชาติแบบเบาๆ เนี่ยมี จุดนั่งพัก มีจุดนั่งเล่น คืออันนี้ก็จะเป็น guideline ให้สำหรับคนที่จะมาเที่ยวที่เชียงดาวนะครับ ถ้าสมมติว่ามาแล้วเนี่ยจะไป นั่งดื่มกาแฟนั่งรับประทานอาหารอะไรที่ไหนนะครับนู่น น้ำพุต่างๆก็เปิดเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะมาดูบรรยากาศกันอีกทีนึง เดี๋ยวไปสั่งอาหารนะ เป็น เนี่ยดอยหลวงเครฟิช นี่ อ๋อแต่ว่าตอนนี้ก็วิวก็อาจจะแบบยังไม่ได้มีทุ่งนาอะไรเยอะแยะนะ เดี๋ยวเราพาไปกินข้าวกันก่อนดีกว่า นี่เนี่ย อู้สวยมากไป สั่งอาหารกันสักครู่ อันนี้เป็นเครื่องดื่มนะอู้น่ากินอยู่นะท็อปปิ้งจุกๆนะ มีแบบมะม่วงโยเกิร์ตมัทฉะลาเต้ มามาเป็นเย็น เอามีแบบปั่นด้วย ไอศครีมปั่นเนี่ย ก็ประมาณห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบก็ราคาแบบไม่ได้แพงมาก แล้วก็มี ของกินเล่นนะทุกคนยำวุ้นเส้นอะไรอย่างเงี้ยนะ อืมอันนี้เป็นอะไรอ่ะ อันนี้เป็น ดูทูโทน เป่าปิงแปลกดีก็เหมือนแบบอ๋อ เป่าปิงเป็นของประเทศไต้หวันเป็นลักษณะเหมือนผ้าที่พับซ้อนกันแล้วรับประทานแบบ สัมผัสที่นุ่มเนียนรับประทานกับท็อปปิ้งผลไม้โดยไม่ต้องราดซอสหรือน้ำเชื่อม อู้อันนี้ก็มีบิงซูก็มี อู้แต่ว่ามันจะ <laughs> มันจะหนักมันจะหนักหนาสาหัสเกินไปหรือเปล่าสำหรับการ กินแต่เช้าเลย ดูทูโทน เราอยากกินแค่แบบชิวๆอ่ะเอาสมูทตี้ดีกว่า สมูทตี้ก็จะมีเป็นมะม่วงสตรอเบอรี่โยเกิร์ตเอาสมูทตี้โยเกิร์ตดีกว่าไอสมูทตี้ มะม่วงสตรอเบอรี่โยเกิร์ตดีกว่าเนาะ แล้วก็นี่อันนี้อันนี้ก็น่ากินนะ honey toast honey toast อยู่ที่ร้อยห้าสิบเก้าบาทอืมเอาสองอันนี้พอ อุ้ย เออใช่แค่นี้แหละเดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกันแป๊บหนึ่งหูเนี่ย ตอนนี้เขายังไม่มาเดี๋ยวเราพาดูร้านก่อนนะโอ้บรรยากาศดีอยู่นะทุกคนเห็นนะตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงนะเรามาคนแรกเลย <laughs> ของที่นี่เนี่ยก็จะมีแบบโต๊ะอย่างเงี้ยมีปลั๊กไฟเนี่ยคาเฟ่บางทีแบบเราต้องมีปลั๊กไฟไว้ไว้แบบสำหรับชาร์จแบตอะไรต่างๆนานาให้ลูกค้าเนาะก็จะโอเคนะเนี่ยเห็นไหมมีแบบปลั๊กไฟรอบทิศแล้วก็แบบดูแบบสวยๆนะแบบมาถ่ายรูป ชิลมากด้วยดอยหลวงเครฟิช เคฟิชฟาร์ม อ๋อเป็นฟาร์มอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยน่ารักดี อันนี้คือจะเป็นแบบ หน้าร้านนะตรงเคาน์เตอร์ เวลามาสั่งอาหารก็มาเนี่ยมาสั่งของกินสั่งอะไรต่างๆนานาตรงนี้ได้เลยนะครับ ครัวเขา ฝั่งด้านหน้าก็มีห้องน้ำ ห้องน้ำอ่าอ่างล้างหน้า อ่างล้างมือ นั่งนั่งชิลตรงนี้ได้นะ ที่นั่งเนี่ยเขาจะบอกเลยว่า ปิดทุกวันจันทร์นะ เปิดเอ่ออังคารถึงวันอาทิตย์เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับ ดูบรรยากาศนู่นดอยหลวงนะครับวิวดอยหลวงเชียงดาวจริงๆอ่ะคือที่แถวเนี้ยเชียงดาวเนี่ยสามารถทำเป็นแบบที่พักโฮมสเตย์คาเฟ่ร้านอาหารอะไรต่างๆได้หมดเพราะว่าทุกที่เนี่ยมองเห็นเขาหลวง เอ่อดอยหลวงเชียงดาวเนี่ยหมดเลยแล้วก็วิวสวยทุกวันคือสวยทุกวันเรามาอยู่แบบหลายวันอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นวิวสวยทุกวันเลยทุกคนบรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเราจะพาเดินไปด้านนู้นเดี๋ยวไปรอสั่งอาหารเขาก่อนตอนนี้บอกพอดีว่า <laughs> เขาน่าจะรอเราระยะหนึ่งแล้วเขาก็เลยเดินออกไปทำธุระอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่บรรยากาศชิลๆคาเฟ่ เป็นคาเฟ่เล็กๆนะครับ คือแบบซ่อนตัวอยู่ในหมู่บ้านแบบ เดี๋ยวพาเดินไปดูบรรยากาศรอบๆนะ นี่ก็ชิลอยู่นู่นฝั่งทางนู้นมีวิวทุ่งนาถ้าใครแบบอยากถ่ายวิวทุ่งนาก็ไปถ่ายตรงนู้นได้ อันนี้ยังเดินได้อยู่ใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ว่าเดินไปแล้วแบบ บึ้มนะ อ๋อ นี่จริงๆ จริงๆเมื่อก่อนเขาก็อาจจะแบบมีที่พักเยอะเนาะ อยู่ตรง แม่น้ำพอดีเลย ริมแม่น้ำ อ๋อนี่มานั่งแบบนั่งชิลนั่งอะไรได้ แบบ น้ำไหลๆดูดอยหลวง บรรยากาศดีอยู่นะทุกคน ถ้าใครว่างๆเนี่ยต้องลองมาเลยนะเพราะว่าสวย โอเคอยู่เดี๋ยวแบบ ตอนเย็นๆอะไรเงี้ยเห็นพระอาทิตย์ตกเห็นวิวหมอกคือตอนนี้ขนาดเก้าโมงเช้าก็ยังก็ยังเย็นอยู่นะอากาศยังเย็นสบายแบบ ชิลมาก อันนี้เราจะมาร้านนี้แรกๆคือ ในทริปของเชียงดาวเราอาจจะพาไปแบบ เอ่อคาเฟ่ไปวัดอะไรเงี้ยอาจจะแยกๆกันนะครับเป็นแต่ละที่ไปเพราะว่าบางทีแบบว่า เราอาจจะแบบ คือคนอ่ะ อาจจะค้นหาชื่อร้านแล้วถ้าเรารวมกันหลายๆอันอย่างเงี้ยบางทีแบบมันอาจจะไม่ขึ้นข้อมูลนะแล้วก็เลยจะแยกกันว่าอันนี้เป็นของคาเฟ่นี้คลิปนี้เป็นของคาเฟ่อีกคาเฟ่นึงอะไรเงี้ยนะครับเวลาค้นหาชื่อมันก็จะได้แบบมีวิดีโอต่างๆขึ้นมาให้เห็นนะว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้มีการเปิดให้บริการหรือเปล่าหรือว่าปิดไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับเป็นการอัปเดตเรื่อยๆนะครับ เพื่อประโยชน์และเพื่อความสุข <laughs> ของ ทุกๆคน และของเราเองนี่มีที่นั่งตรงนี้ด้วย นี่ไงเขามีแบบ อ๋อก็คือพอน้ำไปตรงนู้นปุ๊บเขาก็น่าจะดูดน้ำกลับคืนมาเนาะ เนี่ย แล้วก็มาอยู่ตรงนี้ บรรยากาศ ชิลมาก เดี๋ยวลองไปเดินอ๋อเขาแบบ เป็นฟาร์มนะอันนี้เขาน่าจะแบบกำลังก่อสร้างอะไรเพิ่มเติม <laughs> ด้านในก็มีนั่ง เรามีนั่งตรงนี้ด้วย นี่นั่ง ลงเอ่อมองวิวต่างๆแต่ว่าตอนนี้พอดีทุ่งนาตรงนี้เขาก็อาจจะยังไม่ได้ทำนะในช่วงนี้ ในปีนี้เนี่ยอะไรเงี้ยนะ นี่ถ้าจะดูทุ่งนามาดูฝั่งด้านนี้เนี่ยทุ่งนาฝั่งด้านนี้เยอะมาก เลยเห็นมะละกอสุกด้วย อืม อู้บรรยากาศแบบ เป็นท้องทุ่งนาเหมือนแบบหลุดมาอยู่ใน ในบ้านไร่ <laughs> บ้านไร่ชายทุ่ง เห็นวิว ดอยหลวง สวยดีมันเป็นคาเฟ่แบบในสวนน่ารักน่ารักนะครับ ก็มี อาหารแบบทานเล่นเล็กๆน้อยๆแล้วก็ มีน้ำมีขนม อะไรอย่างเงี้ยมีบิงซู ให้เรามานั่ง แบบดื่มเครื่องดื่มสบายใจ น่ารักดี ลองดูด้านนี้สิ โอ้ น้ำตก ชิวๆนะ เดี๋ยวเราเราก็ขึ้นฝั่งนี้เลย นี่อุ้ย สวยไหม อยากให้ดูอย่างนี้ ว้าว <laughs> เห็นไหม เนี่ยมาถ่ายใครแบบว่าชอบถ่ายข้อรูปอะไรเงี้ยก็มาถ่ายตรงนี้ได้นะ เนี่ย อ่าไปเดี๋ยวเราไปรออาหารกัน ที่คาเฟ่นะครับไปเดี๋ยวเข้าไปด้านในดีกว่า ได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อที่เราจริงๆอ่ะเราสั่งเป็นเอ่อสตรอเบอรี่ปั่นแต่ว่าสตรอเบอรี่หมดพอดีนะ แล้วก็เลยเป็นเป็นเป็นมะม่วงแทนแล้วก็นี่เลยโอ้โห อลังการมาก ใหญ่มาก นี่ คือเริ่มแต่เช้าเลยนะเราอะ <laughs> เนี่ยน่ากินมากเลยทุกคนเนี่ยนะอู้ยสวยมากน่ากินมากอะก็เดี๋ยวจะอยู่ที่นี่สักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปแบบสถานที่อื่นๆกันต่อนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบ ของกิน <laughs> แต่เช้าเลยอะ <laughs> นี่บรรยากาศในร้านเขาก็จะประมาณนี้นะทุกคนแบบ บรรยากาศดีเย็นสบาย นั่งมองวิวชิลๆนะ แล้วก็แบบมากินของหวาน เพิ่มน้ำตาล <laughs> ไม่นานดัดตัดตัดตัดขาแล้วเราอะ <laughs> นี่เลย ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทาง กันต่อแล้วนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศของดอยหลวงเอ่อดอยหลวงเครฟิชฟาร์มนะครับ แล้วก็มีเป็นคาเฟ่นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็มาได้เลยนะ ทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วนะ เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ ว่าจะไปคาเฟ่ที่ไหนหรือไปเที่ยวที่ไหน บ๊ายบาย สวัสดีครับ